อันนี้เป็นแฮนด์ V-shape สูง สิบสาม นิ้วนะครับ ก็เป็นแฮนด์ที่ออกแบบมาสำหรับรุ่น Street Glide โดยเฉพาะขี่นิ่มเหมือนขี่ X-Max เลยใช่ไหมครับคันนี้ สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการต่างๆ ภายในร้าน Benzol Cycle ของเราครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมผมนัดกับลักนะครับมาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็กลับมากับงานที่เราคุ้นชินกันเป็นอย่างมากนะครับ ก็คืองานเปลี่ยนแฮนด์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าแฮนด์วันนี้ที่เอามาเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ทรงนี้ก็จะเป็นทรง F นะครับ แล้วก็เป็นทรงสำหรับ Street Glide ที่จะมีช่วงเว้าหลบหน้ากากบริเวณนี้นะครับ แฮนด์ตัวนี้เนี่ยมีความสูง สิบสาม นิ้วครับ เราจะทำกับ Street Glide คันนี้ ก่อนอื่นที่จะไปที่รถนะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ของพี่เก๋ด้วย ได้ข่าวว่าพี่เก๋บอกว่าขี่นิ่มเหมือนขี่ X-Max เลยใช่ไหมครับคันนี้
เพราะว่าสภาพคันเก่านี่สุดยอด
ถึงบริเวณหน้ารถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือเดิมๆรถคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งไฟมานะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณรักเปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ เมื่อถึงเวลาที่เราเปิดเป็นไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยไฟที่ crash bar นอกจากที่เดิมที่เป็นสีขาวนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกระพริบนะครับ เป็นลักษณะนี้ อย่างแรกเลยที่เราจะติดตั้งกันไปนะครับ ก็คือไฟตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไฟ Kuryakyn ครับ จริง ๆ แล้วไฟตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสมสำหรับรถที่เป็นรหัส หนึ่ง เอช ดี นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เอช ดี เนี่ยไฟเลี้ยวหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหรี่ในตัวด้วย แต่คันนี้เนี่ยเป็นรหัส ห้า เดี๋ยวเราจะมีการแปลงสายนะครับสำหรับตัวไฟ Kuryakyn เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คือมาพร้อมกรอบเลย วิธีการติดตั้งก็คือถอดกรอบเดิมออกนะครับ ถอดไส้เดิมออก แล้วก็ใส่ขั้วนี้เข้าไปเลยนะครับ ติดตั้งง่ายมาก
มีข่าวร้ายก่อนไฟตรงเนี้ยราคาจะขึ้นแล้วครับ
ทำไมครับ อ๋อ ราคาจะขึ้นแล้วด้วย
ใช่ ขึ้นจากขึ้นจาก ยู เอส นะครับ
ใช่ครับ คือถ้าถ้าใครยังทันล็อตนี้ก็ยังเป็นราคาเก่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดล็อตใหม่เข้ามาราคาจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมยังไม่ทราบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูราคากันอีกทีหนึ่งครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญผู้กำกับเข้ามาใกล้ๆเราครับ จะเป็นการติดตั้งไฟวินเทจสปอตไลท์ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตรงจุดนี้ สวยงามนะครับ เห็นจากระยะไกลนะฮะ นี่ครับ เราพามาดูรีวิวหนึ่งอย่างนะครับ ที่เป็นสินค้าของ Big Boy นะครับ เป็นเอ่อตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ Saddleback Cover หรือเปล่าผมไม่มั่นใจ
อ่ะ ครับผมคู่หนึ่งสองพันห้าครับ
ใช่ครับ คือที่เห็นรอยขาดเนี่ย มันเนื่องมาจากว่ามันมีอุบัติเหตุครับ พี่เจ้าของรถเนี่ยเขาลืมปิดกระเป๋านะครับ ลืมลืมปิดกระเป๋าก็คือเปิดค้างไว้แบบนี้เลย แล้วก็ขี่ออกมา
จะไปเหมาเป๊ปซี่ครับ
แล้ว ปัญหาคือไปกระแทกกับวัสดุครับ ไปกระแทกกับวัสดุ คือถ้าไม่มีตัวหนัง cover ตัวเนี้ย ดูจากรอยแล้วที่มันฉีกแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปี๊บเนี่ย น่าจะฝากระเป๋าเนี่ยน่าจะมีปัญหาแน่นอน หรือว่าน่าจะเป็นรอยที่เป็นบาดแผลที่ ซ่อมยากหรืออาจจะถึงขั้นต้องเปลี่ยนฝากระเป๋ากันเลยนะครับ ก็น่าจะเสียเงินกันหลายตังค์นะฮะ แต่ว่าไอตัวฝากระเป๋าเนี่ย มันราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วมันก็ช่วยปกป้องกระเป๋าที่มีมูลค่าสูงของท่านน่ะได้เป็นอย่างดีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสินค้าสำหรับฝากระเป๋าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของ Big Boy สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน Modify เปลี่ยนแฮนด์ของ Street Glide คันนี้นะครับ ขั้นตอนการทำงานจะเป็นยังไงก็น่าจะได้เห็นกันเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาดูช่วงหน้ารถกันนะครับคันนี้ด้านรถมีอะไรเพิ่มบ้างครับคุณรักครับ
เอ่อตอนนี้ครับก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวครับ ซ้ายขวาเลยเป็น แอล อี ดี ตัวนี้เพิ่ม
อ่า
daytime ด้วย
Daylight
daylight
อ่ามีแสง
ครับ
Daylight ด้วย แล้วก็มีการติดตั้งด้านล่างคืออะไรเอ่ย
อ่า เป็นสปอตไลท์ครับ
อ่า
ตัวนี้
ตัวตัวด้านล่างเป็นเอ่อ
โคมนำ
vintage spotlight นะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับว่าเปิดแล้วเป็นยังไงนะฮะไฟเลี้ยวเนี่ย
ได้ครับ
จะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นแสง daylight นะครับ เป็นแสงสีขาว เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ จากสีขาวเป็นสีส้มนะครับ จากสีขาวเป็นสีส้ม อย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ อีกหนึ่งจุดก็คือ vintage spotlight เนี่ยนะครับทำให้รถที่วิ่งมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นรถของเราได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับในเวลากลางคืนครับเราก็จะมีสวิตช์ควบคุม อ่า แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็คืองานเปลี่ยนแฮนด์ของร้านเรานะครับคันนี้ก็เป็นแฮนด์ทรง V-shape
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สิบสามครับ
อ่าคันนี้เป็นแฮนด์ V-shape สูง สิบสาม นิ้วนะครับ ก็เป็นแฮนด์ที่ออกแบบมาสำหรับรุ่น Street Glide โดยเฉพาะ นะครับ มีช่วงการเว้าหลบหน้ากากนะครับ สวยงาม แล้วก็เป็นการทำสีด้วย powder coat สีดำเงางามสวยงาม นะฮะงานสีของเรานี่ถ้าเข้ามาชมที่ร้านเนี่ยจะเรียกได้ว่าสามารถเทียบเท่ากับงานต่างประเทศได้
ไม่แพ้เลยครับ
ไม่แพ้กันครับ สวยงามมากครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถขี่รถเข้ามาเพื่อมาทำการ fitting แฮนด์กับร้านเรา ก็จะเจอผมหรือเจอรักอยู่ด้านล่างคอยให้บริการคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานเปลี่ยนแฮนด์การเลือกแฮนด์ทรงต่างๆนะครับ
อ่าใช่ครับผม
อ่านี่นะครับชิ้นเดิม ที่ไป ประสบอุบัติเหตุมานะฮะ
ครับ
เห็นได้ว่ามันมีรอยฉีกขาดนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่สวยงามนะครับ เข้ากับตัวกระเป๋านะครับ ดูด้านในนะฮะนี่เป็นไงสวยงามมากนะครับ เข้ากันช่วง curve ช่วงอะไรพวกนี้นะครับ ราคาไอ้ saddle bag cover ตัวเนี้ย
เอ่อสองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อย บาท แต่เนี่ยครับจาก สิ่งที่มันป้องกันได้เนี่ยคือมันป้องกันฝากระเป๋าที่มีมูลค่าสูงของท่านได้ นี่ขนาดเป็นตัวเอ่อ special ธรรมดานะครับ แค่กระเป๋านี่ก็หลายตังค์แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงรุ่นพวกซี
ซี วีโอ
วี โอเลย นะฮะถ้าเป็น
อาจจะมีเกือบครึ่งแสน
ซีวีโอนี่ โอ้โห และครึ่งแสนไม่เท่าไหร่ รออีกกว่าจะได้ของนะครับต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศ
<laughs> ใช่ครับ เพราะข้างเดียวไม่น่าจะขายนะพี่
อย่างเร็ว อย่างเร็วคือ หนึ่ง เดือนถึง สี่สิบห้า วัน
ครับ
อย่างช้า สาม เดือน สี่ เดือน อันนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆ
สีพิเศษต้อง
ต้องสั่งต้องสั่งเท่านั้นครับ
รอ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณน้าเก๋นะครับเจ้าของรถคันนี้ไว้ใจในงานให้บริการเลือกนำรถเข้ามาใช้บริการเปลี่ยนแฮนด์นะครับจัดการสายไฟต่างๆที่ร้านเรานะก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจเปลี่ยนแฮนด์จัดทรงต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นของตกแต่ง
อะไร
ชิ้นไหนๆยังไงก็
import ของฮาร์เลย์แท้
เดี๋ยวเราช่วยใช่ช่วยกันจัดหาสินค้าให้ได้ตามความต้องการแน่นอนนะครับก็จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้หมด โทษแล้วร้องเอง
ช่วยเข็นดีกว่าไม่ต้องโบก